ครับจุดที่ยืนนี้นะครับ คือบนเนิน สามงานนะครับ เพราะนั้นคือคือสระตัว A นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือขาตัว M นะครับ ก็จะเห็นต้นไม้ ขึ้นมาอย่างได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ขาตัว M นะครับ ทั้งสามขานะครับ และนี่ก็คือต้นไม้บนสามงานนะครับ ป่าสับปะรดนะครับ เพียงแต่ว่าหญ้าคุมเยอะไปหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้คือมะพร้าวนะครับ เป็นหมดทุกต้นนะครับ นี่นะครับมะพร้าวนะครับ แล้วก็มี มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ต้น เอ่อกระท่อมนะครับสามต้นนะครับ